เว้ยนี่ไงเพื่อนชุบอยู่ไหวไหวกองพลเสือดำโอ้ยโดนยิงเพื่อนเปิดโคโน่เพื่อนเปิดโคโน่สวยหลบหลบอีกฝั่งหนึ่งเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งโอ้ย
มันยิงทะลุได้ไงวะ
มันไม่ได้ยิงทะลุนายยืนนอกไอ้วอนอกโคโน่
อ๋อ
ก็คือตรงนั้นเหรอที่มันเป็นรูปหัวใจเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่ก็ต้องไม่ก็ต้องหาเหรียญให้เจอครับ มันจะเป็นแบบ
อ๋อ
Free Fire coin อ่ะจะเป็นเหรียญสีทองทองอ่ะ
อ๋อ
มันจะรอชุบที่ตู้ได้อะไรเงี้ย
ไอไอวงด้านหน้านี่ไอ ไอหัวใจด้านหน้านี่หนูไปได้ปะ
เออมันอันอันนี้มันมันใช้สองร้อยชุบเพื่อนได้นะแต่ว่าต้องมีตังค์
มัน เฮ้ยไม่อย่าเพิ่งไปข้างหน้ามีตัวตรงโขดหินข้างหน้ามีตัวฝั่งซ้ายมือ หันไปข้างหน้านั่นน่ะไม่ใช่
หนูหนูไม่ยิง
นี่แหละมันมีตัว มันมีตัวมันมีตัว
นั่นน่ะข้างข้างหน้าตรงนั้นน่ะมีตัว
ลองมา ใช่ใช่เออแล้วก็หลังมาพอด
ครั
ี
บขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับทุกคนดูเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรวันนี้เรามาพบกับทีมแทนแทน เขาเพิ่งสมัครไอดีใหม่เล่นนะครับผมเขาชื่อว่าชะอมแล้วผมก็เพื่อนเราก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันอีกคนนึงอีกคนนึงก็หัดเล่นเหมือนกันเราจะมาเล่นกับผู้เล่นที่เขาหัดเล่นกันสามคนนะ เนี่ยแสดงว่าเบอร์สามเขาเพิ่งสมัครใหม่เขายังไม่เคยได้แชมป์แน่เลย
อะไรอ่ะ
ทำอะไรเหรอ
เห็นไหมเขาจะไม่รู้ได้แชมป์คืออะไรบูย่าไงบูย่าไง เธอรู้จักบูย่าเปล่าเธอเคยเล่น พับจี บ้างไหม
อ่ะเล่นเล่นเล่น
อ๋อเล่น พับจี นั่นแหละ Chicken Dinner นั่นแหละอันเดียวกัน
อ๋อ หนูเล่นพับจีไม่ค่อยเก่งแต่ว่าชอบเล่นวอร์โซนสนุก
ฮะเล่น Warzone เลยเหรอ
ใช่เล่นกับเพื่อน
อุ้ยตึงเกินเล่น Warzone เลยเวอร์ชัน พี ซี หรือ mobile อ่ะ
พบศัตรูแล้ว
เอ่อพีซีค่ะเล่นไปในพี
อ๋อเล่น พี ซี ด้วย มันดาวมันดาวไอ้ต้นดาวไอ้นี่มันตึงไอ้ตัวนี้มันตึงสายเติมเลยเนี่ย
วิ โอ้ย ยิงโคตรคมพี่หลังโคตรหิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มีตัวนึงเลย
โอเคโอเครับทราบรับทราบ
ระวังนะครับยิงโคตรคมเลย เฮ้ยพี่ข้างบ้านข้างบ้าน
ค่ะ
Triple kill.
มันตายเลยตัวนี้มันตายเลย
ลงหรือเปล่า
อ้าว ไอ้ผู้ชายวิ่งหนีเหรอวะ
Quadra kill.
อุ้ย
Dominating.
เราเจอตี้ตึงกว่านาย
พี่อยู่ไหนครับ
Unstoppable.
มีตี้ใหม่มาตรงผมอ่ะ
กาพี่
มันจะตายแล้วมันจะตุยแล้วตรงเนี้ย
Rampage.
หนูไปกันหนูไปแล้วนะ
ตุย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 
Killing spree.
มาเอาของได้นะตัวนี้ของเยอะมากเลย
ตายแล้วพี่
มันตายยังไม่หมดอ่ะมันยังมีอยู่
อ๋ออยู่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 ที่บ้าน
เฮ้ยไม่มีระเบิด
ใช้ลูกซองไอ้นี่นะ
จับมาเลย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  เออบุญเติมบุญเติม
Killing spree.
ตัวหนึ่ง
เว้ย
ไปดู
ที่หนูตรง
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน อุ้ยกดตายเลยกดกดตรงรูปหัวใจเลยเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
อ่ะโอเคค่ะ
สู้ใหม่ครับสู้ใหม่มันตายวงปะเนี่ยทำไมไม่เห็นตัวมันวะโอ้ยยังไงมีมีเท้าขึ้นมีเท้าขึ้นลงรถลงรถ
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
เฮ้ยดาวนายดาวมันดาวมันดาว
หนูลงไปเก็บของ
วงแรงอยู่นะ มียาหรือเปล่าในกล่องศพถ้าไม่มียาระวังตุยนะครับ
เมื่อกี้ใครยิงล้มพี่เหรอ
ใช่ใช่พี่ยิงพี่ยิงพวกเราได้คิวยังอ่ะ
ผมยังไม่ได้เลยพี่เมื่อกี้ไอ้ตัวตรงไอ้วอลพี่รัดผม
โอ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่เอาเลยครับใครได้คิวมันก็เหมือนกันเลยเราชนะไปด้วยกัน
เฮ้ย โอเค จัดไป มีตัววิ่งมามีกำลังวิ่งเข้านอกหมอกอยู่ตรงนี้ครับผมตรงนี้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 
พบศัตรูแล้ว
ใส่มาเลยน้องใส่มาเลย
ไม่ได้ในปืนผมมันยิงไอ้นี่ไม่ได้
โอเคพี่จัดการไปเลยแล้วกันนะ โอ้ยป้าไม่ล็อกป้าไม่จับเฮ้ยมันดาวมันดาวมันดาว
Killing spree.
เฮ้ย เอ็ม โฟร์ สีทองนี่มันดีจริงๆเลยว่ะเราได้รับปะเนี่ยของแจกฟรีเนี่ย skin เนี่ย
ว้าฝั่งไหนวะเนี่ย
หลังหลังหลังเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนเบอร์สี่ก่อนดีกว่าไป มียาไหมอะเบอร์สามมียาปะเนี่ย
ไม่มีอะค่ะ
เอาไปเลยครับนี่
ไม่หมดแล้ว
เอาไปเลยเอาไปเลยเราเราให้หมดเลย มามาขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย
กดกดกดไม่ได้
แตะแตะคำว่านั่งอ่ะสวยสวยอย่างนั้นแหละ กี่ตัวเบอร์สองตัวนั้นกี่ตัวนาย
ตัวเดียวมีตัวเดียวอยู่ตรงต้นไม้พี่
ต้นไม้ข้างนอกหมอกเหรอ
ยังเห็นหรือเปล่า นั่นนั่นนั่นแหละ
มันน้ำมันน้ำมันดาว
ที่ผม ที่ผมยิง ผมยิงรถไปตัวทำไมผมไม่ได้คิวไม่รู้
Killing spree.
มันชุบกันแล้วมันตายวงหรือเปล่า นั่นไงจริงด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยในในในตู้ drop สีม่วงเนี่ยมันมี ice wall ฟรีนะ เห็นป้ามันซื้อได้เรื่องลงไปข้างล่าง item ฟรีอ่ะ ice wall อ่ะสองก้อน เฮ้ยนายเบอร์สี่นายมาลงกับเพื่อนหน่อยดินาย <laughs> เข้าวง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 ขึ้นรถขึ้นรถใครจะขี่รถเปล่า มามาเดี๋ยวเราพาไปบวกคนนึงคนนึงขึ้นมาเลย เบอร์สองไม่เอาปืนที่ตู้ละนาย มันอยู่ข้างบนเนินอ่ะเว้ยหลายตัวเลย
Killing spree.
โอ้ย
Killing spree.
ตรงนี้ตายตรงนี้ตายตีรังแกบางตีนะโหเหลือสามตัวเลยเหรอ นี่มันจะชาร์จเราเปล่าวะ โอ้โหอะไรของมันวะเนี่ย
Killing spree.
เฮ้ยมันตายมันตายมันตายเราไม่มีบอลแล้วนาย เราไม่มีบอลเอาระเบิดกูไปกินเอาไป เอาไป
โอ้ พี่เอาระเบิดมาเป็นคลังเลยป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
Killing spree.
อ้าวตายจริงด้วย <laughs> มันก็ไม่หลบเลยเนาะ